สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรชี้แจงเรื่องการเดินทางกลับประเทศไทย ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรชี้แจงเรื่องการเดินทางกลับประเทศไทย ใช่ครับ ตามที่ผมบอกว่า พวกเรารอคำสั่งให้กลับและยังไม่มีคำสั่งเราทำตามคำสั่งมาโดยตลอด 27 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ยิน มันเป็นความกล้าหาญของท่านพี่อ้นครับ ท่านอยากลองที่จะเข้าไป และพวกกระผมรู้สึกดีใจครับที่ทุกท่านให้ความรักและอบอุ่นต่อท่านพี่อ้น ขอเน้นย้ำครับ พวกเราทุกคน มีความรักและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทูลกระหม่อมพ่อ พวกเราไม่เคยทำอะไรผิดทั้งชีวิตเชื่อฟังทูลกระหม่อมพ่อมาโดยตลอด การมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากราบพระบาทด้วยความรักและได้แสดงถึงความจงรักภักดี พวกเราไม่อยากที่จะมาก้าวก่ายในสถาบัน เราอยากจะมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่และทุกคนที่เป็นคนไทย สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไปเพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้าย นี่คือฝันที่เป็นจริงครับ ที่ผมได้มีโอกาสกลับมากราบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ที่ผมเป็นแพทย์ได้ทุกวันนี้เพราะมีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจและผมจะขอดำเนินตามรอยพระยุคลบาทในการส่งมอบแรงบันดาลใจนี้ให้แก่นักศึกษาแพทย์ทุกคนต่อไป นอกจากนี้ท่านอ่องยังได้โพสต์ถึงเรื่องราวของสุขภาพว่า ทำไมจึงควรเพิ่มโปรไบโอติกในอาหาร เป็นความรู้เรื่องสุขภาพจากหมออ่องนายแพทย์จักรีวัชรในเรื่องการเพิ่มโปรไบโอติกในอาหารขณะที่ใช้ยาปฏิชีวนะ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมในอินสตาแกรมไทยไทยบายแตนได้เผยแพร่ความรู้สุขภาพจากนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์โดยมีใจความว่า ความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มโปรไบโอติกในอาหารของคุณในระหว่างที่คุณกำลังใช้ยาปฏิชีวนะจำเป็นจริงๆหรือครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อคุณมีการติดเชื้อแบคทีเรียเล็กน้อยคุณหมอมักจะสั่งยาปฏิชีวนะให้คุณและสั่งให้คุณหยุดใช้ยาหลังจากผ่านไป1สัปดาห์หรืออย่างช้าที่สุด10วัน จะเกิดอะไรขึ้นหากเราไม่เชื่อและยังใช้ยาปฏิชีวนะอย่างต่อเนื่อง ผลข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุดคืออาการท้องร่วง สาเหตุของท้องร่วงที่เกิดจากยาปฏิชีวนะคืออะไรครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนครับว่าลำไส้ของเราในระบบทางเดินอาหาร มีทั้งแบคทีเรียที่ดีและไม่ดีครับ ถูกต้องครับ เราต้องการแบคทีเรียในลำไส้ของเราครับ แบคทีเรียในลำไส้มีบทบาทหลายอย่าง ก่อนอื่น เราต้องการแบคทีเรียเพื่อสังเคราะห์วิตามิน และสารอาหารที่เราบริโภคเข้าไป นอกจากนี้ แบคทีเรียในลำไส้ยังช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน และสร้างสมดุลโดยการรักษาจำนวนแบคทีเรียที่เป็นอันตรายไม่ดี เพื่อไม่ให้เราป่วย ถ้าเป็นแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใช้ยาปฏิชีวนะติดต่อกันเป็นเวลานานครับ ยาปฏิชีวนะจะเริ่มฆ่าแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของเรา แต่เสียดายที่มันไม่ได้ฆ่าแบคทีเรียที่ไม่ดีในลำไส้ของเราครับ เช่น แบคทีเรียที่เรียกว่า Clostridium difficile ดังนั้นการใช้ยาปฏิชีวนะเป็นระยะเวลานาน มีแนวโน้มที่จะทำให้แบคทีเรียชนิดดีถูกฆ่าตาย และแบคทีเรียที่เป็นอันตรายจะเพิ่มจำนวนมากเกินไป คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณมีการเจริญเติบโตที่ไม่สามารถควบคุมได้ของ Clostridium difficile ในลำไส้ของคุณล่ะครับ คุณจะมีอาการท้องร่วงเป็นน้ำ เป็นไข้ปวดท้อง และอาการอื่นๆ แต่อาการท้องเสียเป็นน้ำอาจกลายเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โดยปกติแล้ว ยาปฏิชีวนะที่เรียกว่าโมโตรนิเดโซนจะถูกจ่ายให้กับผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียที่เกิดจากยาปฏิชีวนะ ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะที่กำหนดเป้าหมายไปที่แบคทีเรียที่ไม่ได้ใช้ออกซิเจนในการดำรงชีพนั่นเองครับ เอาล่ะ คราวนี้คุณเดาได้ไหมครับว่าทำไมเราจึงควรเพิ่มโปรไบโอติก อย่างเช่นโยเกิร์ตและยาคูในอาหารของเรา ในขณะที่ใช้ยาปฏิชีวนะ นั่นไม่เพียงแต่อร่อยและสดชื่นเท่านั้นนะครับ แถมยังช่วยให้ลำไส้ของคุณมีแบคทีเรียที่ดีต่อสุขภาพด้วย เพื่อป้องกันแบคทีเรียที่เป็นอันตรายในระหว่างที่คุณทานยาปฏิชีวนะ และเมื่อแบคทีเรียในลำไส้ของคุณอยู่ในภาวะสมดุล สิ่งนี้จะช่วยป้องกันยาปฏิชีวนะที่ก่อให้เกิดอาการท้องร่วงครับ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ